สวัสดีค่ะ จ๋ากฤษมนสารายุทธ Assistant Sales Manager จากบริษัท ARES International Thailand ระบบ MES หรือ Manufacturing Execution System คือระบบที่เชื่อมโยงข้อมูลจากเครื่องจักรหน้างาน และกระบวนการผลิตแบบเรียลไทม์เพื่อควบคุมตรวจสอบและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้อย่างเป็นระบบ ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน และนี่คือ สิบ ข้อควรรู้ก่อนติดตั้งระบบ MES ค่ะ ระบบ MES คืออะไร เรามาทำความรู้จักระบบ MES กันก่อนค่ะ ระบบ MES หรือชื่อเต็มๆว่า Manufacturing Execution System คือระบบที่ช่วยในการผลิตในโรงงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำหน้าที่ติดตาม ควบคุม และบันทึกทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ การทำงานของเครื่องจักร ไปจนถึงคุณภาพของสินค้า และด้วยระบบนี้นะคะ โรงงานก็จะสามารถมองเห็นภาพรวมของการผลิตได้ชัดเจนค่ะ ปรับปรุงจุดที่มีปัญหาได้ทันทีค่ะ และแน่นอนค่ะว่าจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรในระยะยาวได้อีกด้วยนะคะ ข้อ สอง หน้าที่หลักของ MES มีอะไรบ้าง และช่วยแก้ปัญหาในเรื่องใดได้บ้าง และหน้าที่หลักของเจ้าระบบ MES เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่คอยเช็คค่ะ แล้วก็ติดตามการทำงานของเครื่องจักรในโรงงานได้แบบเรียลไทม์ค่ะ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเครื่องจักรแต่ละเครื่องเนี่ยมีการทำงานยังไง มีปัญหาตรงไหนนะคะ แล้วก็เครื่องจักรไหนเนี่ยที่ทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือว่ามีจุดไหนที่ควรซ่อม หรือว่าปรับปรุงแก้ไขบ้างนะคะส่วนข้อมูลที่จะได้รับเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้วางแผนแล้วก็แก้ไข รวมไปถึงพัฒนากระบวนการผลิตค่ะ จะช่วยลดของเสียลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้ดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องกันเลยค่ะ ข้อ สาม สิ่งที่ควรเตรียมก่อนติดตั้งระบบ MES ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะติดตั้งระบบ MES เนี่ย เราควรจะเตรียมความพร้อมให้ครบทุกด้านเลยค่ะ เพื่อให้การใช้งานระบบเนี่ยราบรื่นเราก็ได้ผลลัพธ์ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดนะคะ โดยสิ่งแรกเลยก็คือเริ่มจากการเช็คแผนงานค่ะ แล้วก็ความต้องการของงาน หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มวางแผนให้ชัดเจนค่ะ ว่าเราอยากปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างนะคะ โดยการเตรียมข้อมูลที่จำเป็น เช่น งบประมาณ ระยะเวลาในการติดตั้ง ปัญหาที่อยากจะแก้ไข เพื่อให้ทางทีมงานผู้ให้บริการสามารถแนะนำการทำงานได้อย่างตรงจุดค่ะ การเก็บข้อมูลของเครื่องจักรในโรงงาน เช่น มีเครื่องจักรเท่าไหร่บ้าง แต่ละเครื่องอยู่โซนไหน ใช้ทำอะไรบ้าง รวมถึงการเตรียมทีมงานผู้เกี่ยวข้อง หรือว่าผู้ที่มีหน้าที่ในการทำงานโดยตรงค่ะ โดยจะต้องแจ้งให้ทางพนักงานรู้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ว่าจะมีการใช้ระบบใหม่ค่ะ แล้วก็ต้องปรับตัวในการทำงานอย่างไรบ้าง หรือว่ามีหน้าที่ตรงไหนที่เขาจะต้องทำเพิ่มบ้าง ถ้าทุกอย่างพร้อมตั้งแต่ต้นนะคะ ในการติดตั้งแล้วก็การใช้ระบบงานก็จะง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ ข้อ สี่ ประโยชน์ของระบบ MES ระบบ MES ช่วยให้บริษัทของคุณจัดการการผลิตได้อย่างเป็นระบบค่ะ โดยวางแผนแล้วก็จัดตารางการผลิตให้เหมาะสมแล้วก็ตรงตามแผนได้มากขึ้น โดยระบบสามารถบันทึกข้อมูลการผลิตอัตโนมัติ ช่วยให้ทางทีมนำไปวิเคราะห์ ตรวจสอบ และปรับปรุงได้ง่ายขึ้น และก็มีความรวดเร็วได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะคะ MES เนี่ยก็ยังช่วยลดต้นทุน โดยการวิเคราะห์จุดที่ทำให้เกิดของเสีย หรือการใช้ทรัพยากรที่เกินจำเป็น แล้วก็ยังช่วยควบคุมมาตรฐานในการผลิตให้เป็นไปตามที่ต้องการได้อีกด้วยค่ะ ข้อ ห้า ระบบ MES กับค่า OEE นอกจากระบบ MES แล้วเนี่ยนะคะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินกับคำว่า OEE กันมาบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะคะว่าค่า OEE เนี่ยคืออะไร OEE ค่ะ หรือว่า Overall Equipment Effectiveness ค่ะ ก็คือค่าที่ใช้วัดว่าเครื่องจักรในโรงงานทำได้ดีแค่ไหน โดยค่าตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะได้มาจากข้อมูลจริงที่อยู่ในระบบ MES ค่ะ ที่เก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์โดยคำนวณจาก สาม อย่างรวมกันค่ะ ก็คือ availability ค่ะ เครื่องจักรทำงานได้บ่อยแค่ไหน performance ค่ะ เครื่องจักรทำงานได้เร็วหรือว่าช้า และสุดท้ายนะคะก็คือ quality ค่ะ ของที่ผลิตเนี่ยได้คุณภาพมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าค่า OEE สูงเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยทำงานได้คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ ข้อ หก ระบบ MES และระบบ อี อาร์ พี และแน่นอนค่ะว่าธุรกิจเนี่ยก็จะมีการจัดการระบบแล้วก็ข้อมูลเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ระบบ อี อาร์ พี เนี่ยค่ะก็เป็นระบบที่ช่วยในการวางแผนแล้วก็จัดการทรัพยากรของทั้งองค์กรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การบริการ การขาย หรือส่วนของจัดซื้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ MES เนี่ยนะคะก็จะเน้นเรื่องการจัดการแล้วก็การวิเคราะห์กระบวนการผลิตโดยตรงค่ะ ถ้าเอาข้อมูลจากระบบ MES เนี่ยมาทำงานร่วมกับ อี อาร์ พี ก็จะช่วยส่งข้อมูลจากหน้างานสู่ระบบ อี อาร์ พี ได้แบบเรียลไทม์ค่ะ จะทำให้ผู้บริหารรู้ถึงสถานการณ์จริง แล้วก็วางแผนปรับปรุงทุกส่วนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือตัว อี อาร์ พี เนี่ยดูภาพรวมของทั้งองค์กรค่ะ แล้วก็ส่วนของ MES เนี่ยก็จะรู้ลึกเรื่องการผลิตค่ะ ข้อ เจ็ด ระบบ MES และระบบ SCADA ทั้งสองระบบค่ะถูกใช้ในโรงงานเหมือนกัน แต่ว่าทำหน้าที่เราก็ได้ผลลัพธ์แตกต่างกันค่ะ โดยระบบ MES เนี่ยนะคะ เน้นเรื่องจัดการกระบวนการผลิตค่ะ ให้มีประสิทธิภาพ เช่น การบันทึกข้อมูลการผลิต แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพ แล้วก็ช่วยวางแผนการผลิตแบบเรียลไทม์ค่ะ ส่วนระบบ SCADA เนี่ยนะคะ ก็จะเน้นเรื่องการควบคุม แล้วก็การมอนิเตอร์เครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ในสายการผลิตค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือตัวระบบ SCADA เนี่ยใช้ควบคุมเครื่องมอนิเตอร์เครื่องค่ะ แต่ว่าระบบ MES เนี่ยเน้นใช้ควบคุมกระบวนการผลิตค่ะ ข้อ แปด ระบบ MES ต่างจากระบบอันดงอย่างไร หลายคนที่หาข้อมูลเรื่องระบบ MES นะคะ อาจจะเคยเจอชื่อระบบของอันดงกันมาบ้างค่ะ ระบบอันดงนะคะ ก็จะเป็นระบบการแจ้งเตือนค่ะ เวลาที่มีเกิดปัญหาขึ้นในรายการผลิตค่ะ หรือว่าที่เราคุ้นๆกันนะคะ ก็คือตัว Tower ไฟ สามสี่ ค่ะ ก็จะช่วยทำให้ทีมงานรู้ปัญหาแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้ทันเวลาค่ะ จะช่วยลดเวลาเสียหายที่เกิดในการหยุดผลิตด้วยนะคะ แล้วก็แตกต่างจาก MES ค่ะ ตรงที่ระบบ MES เนี่ยก็จะเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ต่อได้ค่ะ ข้อ เก้า ความสำคัญของระบบ MES กับการพัฒนาอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วก็ในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะคะ คือการนำเอาเทคโนโลยีอย่าง ไอ โอ ที เอ ไอ แล้วก็ระบบ Automation มาใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ เพื่อให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งหนึ่งในตัวช่วยหลักสำคัญนะคะ ก็คือระบบ MES นี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยจัดการแล้วก็วิเคราะห์การผลิตให้มีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนแล้วนะคะ ก็ยังทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมีความยืดหยุ่น สามารถปรับตัวได้ตามตลาดได้ง่ายขึ้นค่ะ และท่านไหนนะคะที่อยากเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ อย่างแท้จริงแล้ว แล้วก็ระบบ MES นะคะ จะเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้คุณขาดไม่ได้เลยค่ะ ข้อ สิบ ลงทุนกับระบบ MES ตอนไหนดี พอฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนคงจะเริ่มเห็นกันแล้วค่ะ ว่าระบบ MES เนี่ยสำคัญแค่ไหน แต่คำถามก็คือแล้วเราควรจะลงทุนเมื่อไหร่ดีล่ะถึงจะคุ้มค่า บริษัทของคุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจว่าการผลิตตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีวัตถุดิบคงเหลือเยอะ เวลาผลิตไม่ตรงตามแผน ยังใช้เอกสารในการเก็บข้อมูล ต้องการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุง อยากทราบประสิทธิภาพของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ หรือกำลังวางแผนเข้าสู่ Industrial สี่จุดศูนย์ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องใช้ระบบ MES ค่ะ
หากท่านใดอยากทราบข้อมูลหรือสนใจติดตั้งระบบ MES สามารถปรึกษากับทีมงาน ARES ได้ทุกช่องทางการติดต่อนะคะ ทางเรามีทีมงานคนไทยมากคุณภาพ และมีประสบการณ์ในด้านงานระบบ MES กว่า สี่สิบ ปี และมีระบบ standard ที่รองรับอุตสาหกรรมหลากหลายธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นสายงานการผลิต การประกอบ ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เคมี และอุตสาหกรรมอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ
และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราค่ะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากทาง ARES Thailand นะคะ ที่จะมาอัปเดตความรู้แล้วก็เทคโนโลยีดีๆ ค่ะ ที่จะช่วยพัฒนาธุรกิจของคุณให้ก้าวสู่อุตสาหกรรมยุค สี่จุดศูนย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ